เสียงหวานๆของคนเป็นหลานก็ดังขึ้น สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อว่าเพิ่มครับ ตอนนี้ทำงานรับจ้างอยู่ตามหมู่บ้าน บ้านไหนอะไรที่เสีย อย่างเช่น ตู้เย็น ทีวี หรือต่อเติมในครัว รับจ้างสร้างห้องน้ำ หรือปูกระเบื้อง ผมทำทุกอย่างครับ ผมก็รับซ่อมได้ทุกอย่างเลย ผมทำงานรับจ้างตั้งแต่ผมเรียนจบอาชีวะแล้วครับ จนคนแถวนี้เขารู้จักกันดี ตอนแรกผมก็อยู่ตัวคนเดียว ไม่มีแฟน ไม่มีลูก แต่ถ้าผมคิดจะมีแฟน ผมก็ออกไปนอกบ้าน ผมก็ได้แล้วครับ ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนๆกัน หรือว่าลูกค้าที่สนิทกันเท่านั้น ลูกค้าที่ประจำกันนะครับ ผมก็ได้มาหลายคนมาก อย่างที่ผมอยากได้ และผมก็มีความสุข และผมก็เดินกลับบ้าน ผมจะเลือกแต่คนที่ไม่มีสามีนะครับ คนที่เขามีสามีแล้ว ผมจะไม่ยุ่งเด็ดขาด เพราะมันไม่ถูกต้อง ไม่งั้นผมโดน เขาว่าแน่ๆครับ แต่เมื่อ2 ปีที่แล้ว น้องชายตัวดีของผม ก็เอาหลานมาฝากให้ผมเลี้ยง ตอนแรกๆก็จะไม่เลี้ยงให้เท่าไหร่หรอกครับ แต่พอเห็นหน้าแล้วก็อดสงสารไม่ได้ เพราะถ้าน้องชายผมเอาไปด้วย แฟนใหม่ของเขาก็คงจะเลิกคบกันไป ทุกอย่างก็เลยตกมาที่ผม ความรับผิดชอบและต้องดูแลอีกคนคนหนึ่ง แค่ผมคนเดียวก็จะแทบไปไม่รอดแล้วครับ ผมมองขวามองซ้าย ผมจะเลี้ยงได้ไงล่ะทีนี้ ผมไม่เคยมีแบบนี้มาก่อน และอีกอย่างก็เป็นหลานผู้หญิงอีกด้วยครับ งานเข้าผมแน่ๆ งานนี้ต้องเป็นเรื่องแน่ๆ น้องเก๋ หลานของผม เธอมีกระเป๋าติดตัวมาแค่ใบเดียว เธอก็มองหน้าผม ผมก็มองหน้าเธอ ต่างคนต่างมองกัน พอน้องชายตัวดีแท้ๆ ที่สร้างปัญหา สร้างโลก แล้วก็หนีไป ทำให้ลุงกับหลานต้องนั่งมองหน้ากัน สุดท้ายผมก็บอกให้หลานขึ้นบ้าน และจัดอาหารให้เธอกิน ตามมีตามเกิด ตามประสาของผมละครับ เพราะผมก็แค่ทำงานแค่รับจ้าง ผมก็สอนให้เธอทำงานบ้าน ถูบ้านล้างจานทำอาหาร ผมว่าอาทิตย์หน้าผมจะพาเธอไปเรียน ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ 4-5 วันแล้ว ดูท่าทางเธอจะอยู่ได้ ส่วนผมก็รู้สึกไม่กลัวเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามีหลานมาอยู่ด้วย และหลานของผมก็นอนมุ้งติดๆกับผมเลย บ้านผมเป็นบ้านชั้นเดียว ข้างบนเอาไว้อาศัยนอน ข้างล่างก็ทำกับข้าวเป็นในครัว พอมีโต๊ะอาหารได้นั่งกินกันเท่านั้น และมีห้องน้ำอยู่ข้างล่าง น้องเก๋จะเรียกผม ลุงจ้าลุงจ๋าทุกวัน ตอนแรกผมก็ไม่เคยชินกับคำพูดแบบนี้ เขินๆอายๆบ้าง ตามประสาผู้ชาย แก่แบบผม เสียงของน้องเก๋บางทีก็ทำให้ผมถึงกับตกใจขึ้นมา เพราะเสียงของหลานผมมันช่างเหลือเกิน สุดท้ายผมก็พาเธอไปเรียนต่อ ตอนนั้นหลานผม เรียนอยู่อาชีวะ ปวส.น่าจะได้ เท่าที่ผมจำไม่ผิด เขาตอนนั้นเข้าไปเรียนกลางเทอมพอดี ไม่รู้ว่าจะเรียนทันกับเพื่อนหรือเปล่า ผมก็ไปเบิกเงินที่เก็บสะสมเอาไว้ทั้งชีวิต ไปซื้อเสื้อผ้าและอุปกรณ์การเรียน เธอก็ไปกับผม ตอนนี้ผมกับหลานก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น มากขึ้น เธอก็รู้ว่าเธอต้องอาศัยอยู่กับผมอีกนาน ไม่รู้ว่าวันไหนพ่อเธอจะมารับกลับไป ตอนเย็นหลังเลิกเรียนกลับมา เธอก็เป็นคนที่ดี ก็มาช่วยผมทำงานบ้าน อยู่เป็นประจำ บ้านผมตอนแรกก็ไม่สะอาดเรียบร้อยเท่านี้ พอเก๋เข้ามาอยู่ เขาก็เก็บกวาดบ้านอย่างสะอาดสะอ้าน และทำกับข้าว ส่วนเธอก็ทำได้แค่น้ำพริกไข่เจียว ตามประสาของวัยอย่างเธอ ผมรู้สึกว่าผมอยากกลับบ้าน ขึ้นทุกวัน ทุกวัน ตั้งแต่เก๋มาอยู่กับผม เก๋เป็นหลานที่หน้าตาดีมาก ดูยังไงก็เหมาะสมกับวัยของเธอ เธอจะเรียกผม ลุงคะ ลุงขา คนแก่แบบผม พอมาเจอหลานเรียกเข้าแบบนี้ ก็ไปไม่เป็นสิครับ ถึงกับนึกในใจว่าหลานเป็นคนดีจริงๆ กินข้าวกินปลาเสร็จ ชายแก่เฒ่าแบบผมก็ออกมานั่งเล่นหน้าบ้านอย่างเพลิดเพลินใจ อยู่ๆเก๋ก็พูดขึ้นว่า ลุงคะ เก๋อยากปลูกต้นไม้จังเลย คนเป็นลุงก็บอกว่า อยากจะปลูกตรงไหนก็ตามใจ เดี๋ยวลุงจะทำแปลงให้น้องเก๋เอง พูดเสร็จ เก๋ก็บอกว่าเก๋อยากปลูกตรงนี้ ตรงหน้าบ้านเลยค่ะ คนเป็นลุงพอได้ยินเท่านั้น ก็รีบเดินจ้ำๆไปหลังบ้านทันที เดินไปหยิบจอบหยิบเสียม ชายแก่ก็เริ่มทำแปลงให้หลานจนเสร็จก่อนมืด เก๋เธอเดินออกมาดู เธอก็นั่งดูอย่างสบายใจ เธอมองมาที่ผม ผมก็เหลือบสายตาไปดูเธอเหมือนกัน พอทำแปลงดอกไม้เสร็จเรียบร้อย ผมก็ยื่นเงินให้กับหลานบอกว่า พรุ่งนี้หลังเลิกเรียนให้เธอแวะซื้อเมล็ดพันธุ์ดอกไม้มาปลูกด้วย เก๋ยิ้มแล้วก็รับเงินเอาไว้ทันที อยู่ๆเธอก็เข้ามาจับแขนผมเบาๆ ตอนนั้นผมลืมเล่าให้ทุกคนฟัง เชื่อไหมครับ ตอนที่ผมนั่งขุดดินอยู่ เก๋มานั่งดูผม ขุดดิน ท่าทางเธอนั่งมองผม ผมแบบว่าตกใจมาก เก๋หลานผมเป็นผู้หญิงที่หน้าตาสวย ถึงขั้นสะสวยมาก ผมเห็นแล้ว ผมก็อยากที่จะขุดดินลงไปอย่างแรงๆที่พื้นดิน ของเธอ มันช่างสวยงาม มันช่างสวยจริงๆ ทำให้หัวใจคนเป็นลุงแทบทะลักออกมา ผมอยากบอกกับเธอว่า อย่าไปนั่งท่านี้แบบนี้เด็ดขาด ผมกลัวคนอื่น เห็นท่านั่งของเธอแล้วจะอดใจไว้ไม่ไหว เพราะเธอเหมือนนางฟ้าที่ลงมาโปรดชายวัยกลางคนแบบผม ผมก็รีบบอกกับเมย์ไปว่า เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำ มันจะมืดค่ำแล้ว เราจะได้เข้าบ้านกัน แท้ที่จริง จิตใจของผมมันสับสนไปหมด หลังจากนั้นผมก็ไปทำหน้าที่ของผมจนเสร็จสิ้น และผมก็ไปนั่งดูทีวี และกะว่าจะซ่อมทีวีที่เพื่อนบ้านเอามาให้ซ่อม ไม่นานเก๋ก็ไปอาบน้ำเหมือนกัน ผมเห็นเธอเดินออกมา อยู่ๆเธอก็หายไปไหนไม่รู้ พอสักพักเสียงหวานๆก็ร้องดังขึ้นอีก ข้างๆผม ผมนี่ใจหายหมดไปเลย เก๋ก็พูดขึ้นว่า เก๋จะนวดหลังให้ลุงเองนะคะ เก๋เห็นลุงขุดดินที่แปลงผัก ท่าทางจะเหนื่อย ผมก็นั่งมองหน้าเธอ เธอก็ยิ้มให้ผม โถโถ น่าสงสารจัง เก๋ก็ไปเอาที่นอนเล็กๆมาปูให้ผม ผมก็นอนลงกับที่นอนเล็กๆนั่น หน้าของผมก็มองทีวี ส่วนเก๋เธอก็นวดให้ผม เก๋เธอเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ กลิ่นตัวกลิ่นกาย ทั้งกลิ่นสบู่ หอมไปหมด ตอนแรกผมก็นอนดูทีวีตามประสานะครับ แต่ตอนนี้ผมรีบหลับตาเลยครับ ทำไมอะหรือครับ ก็มือของเก๋สิครับ มานวดใกล้ๆตรงจุดนั้น และมันเป็นจุดสำคัญอีกด้วย ผมแทบเก็บความรู้สึกไว้ไม่ไหว จะบอกกับเก๋ก็ไม่กล้า เพราะมือของเก๋ก็นวดดีเป็นบ้าเลยครับ เธอนวดและเธอก็ใช้น้ำมันงา น้ำมันงาของชาวบ้านเป็นน้ำมันงาอย่างดี เป็นของสมัยก่อน คนโบราณชอบเอาไว้มานวดกันครับ และดูเหมือนว่าตัวของผมก็กำลังจะโดนน้ำมันงาเย็นๆหยดมาที่หลังของผม มือของเธอก็นิ่มและนุ่มไปหมด ผมก็แกล้งนอนคว่ำหน้าลงทันที พร้อมกับบอกตัวเองไปว่า อย่าลุกขึ้นเด็ดขาด เพราะผมไม่อยากให้เธอเห็นอะไรบางอย่าง เพราะเธอไม่สมควรที่จะเห็นในตอนนี้ ไม่นานผมก็บังคับความรู้สึกและเก็บความมันไว้ไม่อยู่ เพราะมือของเธอมันใกล้เข้ามาถึงกระปุกหัวใจของผมแล้ว ผมท่องอยู่ในใจ แต่เก๋ก็ยังนวดอยู่ที่หลังของผมต่อ แบบนั้นและแบบนั้น ทีนี้ท่าไหนไม่รู้ เธอมานวดตรงต้นแขนของผมเข้า ผมตกใจมาก เพราะเธอใส่เสื้อสีขาวๆ คอกว้างๆ มันทำให้ผมได้เห็นอะไรบางอย่าง สีขาวกับสีขาวมาเจอกัน มันช่างสวยงาม ผมบอกกับตัวเองว่า โถเอ้ย โถเอ้ย จะไหวไหมแบบนี้ แบบนี้มีหวังผมตายแน่ๆ ไอ้หวังตายแน่ครับ มือของเก๋ก็ยังทำหน้าที่นวดที่ต้นแขนให้ผมอยู่อย่างแบบนั้น เก๋เธอได้โน้มตัวลงมาที่ตัวของผม ผมแน่ใจแล้วว่า เก๋เธอกำลังจะแกล้งผมอยู่แน่ๆ เธอเป็นคนที่น่ารักสดใส ไม่นาน ผมไม่ดูทีวีแล้วครับ ดูอย่างอื่นดีกว่า เพราะผมก็ไม่อยากท่องแล้ว สวดมนต์ไหว้พระ ไม่นานผมก็บอกให้เก๋ ผมบอกให้เธอนั่งอยู่เฉยๆนะ เธอก็เชื่อผมซะงั้นครับ เธอทำเหมือนลูกนกน้อย ลูกนกน้อยตัวสีขาวที่กำลังพอน่ารัก กำลังจะเริ่มติดปีกบิน พอเห็นแบบนั้น เครื่องปั่นน้ำผลไม้ของผม มันก็อยากที่จะปั่นขึ้นทันที มันเป็นเครื่องปั่นขนาดเครื่อง3,000ได้ครับ เครื่องใหญ่ และพร้อมที่จะปั่นให้น้องเก๋แล้ว และมันก็เคยปั่นมาหลายครั้งมากแล้วครับ ไม่รู้จักกี่ครั้ง ถึงกี่ครั้ง ถ้าเก๋ได้เคยเจอสักครั้ง ผมเชื่อเลยนะครับ ว่าเธอต้องจดจำบทเรียนบทนี้ไปอีกนาน บางคนก็แทบหนีแฟนมาให้ผมถึงบ้าน และยิ่งเก๋เธอยังไม่เคยแบบนี้ เครื่องปั่นน้ำของผมมีหวังถูกใจเธอเป็นที่สุด เก๋เธอก็ยังนวดต่อ ต่อแบบนั้น และเธอก็นั่งดูทีวีไปกับผม ตานี้ครับ เก๋เธอก็สะดุ้งตัวขึ้นมาเล็กน้อยทันที เพราะมือของเธอก็ไปสัมผัสกับเครื่องปั่นผลไม้ ตอนแรกๆเธอก็ขยับมือออก ผมก็กลัวเธอจะตกใจ หรือกลัวว่าเธอจะเสียใจ แต่ไม่นานครับ มือของเก๋ก็เข้าไปจับมันจนได้ เครื่องปั่นผลไม้ของผมได้ขยายพองตัวขึ้นเล็กน้อย เก๋ก็หันมามอง ตอนนั้นผมร้อนวูบวาบไปทั้งตัว เหมือนคนกำลังจะเป็นไข้ แต่เมื่อมือน้อยๆยังไม่หยุดทำงาน ชายแก่บอกผมก็ชื่นใจและก็ชอบใจสิครับ ใบหน้าถึงกับแดงก่ำขึ้นมา อาการแดงๆแบบนี้ ผมรู้ได้เลยว่า เธอก็ชอบเหมือนกัน ไม่นานเธอก็ดึงผม ของเธอที่มัดรวบไว้แน่น ปล่อยลงมาทันที ใบหน้าที่เนียนละเอียด ไม่มีจุดด่างดำ เธอดูสวยเป็นพิเศษในค่ำคืนนี้ อยู่ๆเธอก็พูดว่า ลุงคะ เดี๋ยวเก๋ไปหยิบน้ำมาให้ลุงดื่มนะคะ เธอค่อยๆเดินออกไป ผมก็มองตามเรือนร่างของเธอ ทุกอย่างที่ผมมองไปนั้น เธอดูสวยมากเลยครับ ลุงคะ น้ำได้แล้วค่ะ น้ำแก้วนี้จะช่วยให้ลุงหายปวดหลังได้นะคะ เสียงหวานๆก็พูดบอกกับผมแบบอย่างแบบนั้น ผมนึกในใจว่ามันจะปวดหลังหรือเปล่า หรือว่ามันจะปวดอย่างอื่นแทน เก๋คนสวยของผม เธอไม่รอช้า รีบหยิบน้ำในกระป๋องไปดื่มทันที ไม่นานเก๋ก็เข้าไปนวดให้กับผมอย่างเดิม เธอก็นวดอยู่แบบนั้น ผมก็ซักจะเก็บทรงไม่ค่อยอยู่แล้วสิครับ เพราะเครื่องสูบน้ำของผม พร้อมที่จะสูบน้ำในคลองในสระให้กับเธอ ผมจะสูบน้ำให้ดิน น้ำหนองน้ำมันแตกออกมาคาเครื่องสูบน้ำเลยครับ มือของผมก็เข้าไปจับ ใบหน้าสวยๆของเก๋ ผมเห็นเธอดูเครื่องสูบน้ำอย่างตั้งใจ สายตาของเธอก็ส่งหวานให้ผม ผมไม่รอช้า ผมเอามือของผมไปช่วยเธอ มือของผมก็ยังทำอยู่แบบนั้น ท่าทางเก๋จะชอบใจเป็นอย่างมาก ไม่นานครับ ความหอมหวานที่ผมกำลังจะได้ลิ้มรสชาติ มันก็หอมหวานยิ่งกว่าน้ำพระจันทร์ เก๋ดูแล้ว ตอนนี้ท่าทางเธอจะปล่อยความรู้สึกออกมาอย่างไม่อาย ไม่นานผมก็รู้สึกว่าเธอก็ชอบผมเหมือนกัน